ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์อยู่กับพ่อนะ แม่น้องการ์ตูนสู้ถึงที่สุดแล้ว ตัดสินใจครั้งสำคัญ ถอดเครื่องช่วยหายใจน้องการ์ตูน
แม่อยู่ฝั่งนี้ ไม่ได้อยู่ฝั่งนั้นเลยการ์ตูน แม่อยู่ฝั่งนี้ไม่ได้อยู่ฝั่งนั้นการ์ตูนนี่ชอบแกล้งแม่เนาะ
และเมื่อปี 67 ก็เพิ่งจะครบรอบ 10 ปีพอดี จนแม่ของน้องการ์ตูนไม่ขอสู้ต่อ หลังจากที่ต้องสู้คดีความ พร้อมกับบอกด้วยว่า โทษคดีความที่ผ่านมาของคู่กรณี คือติดคุกเพียงแค่ 1 ปี และยังไม่ได้จ่ายค่าชดเชยให้สักบาทเดียว
ท่านก็ให้ชดใช้6 ล้านกว่าใช่ไหม
6 ล้านกว่าใช่ค่ะ
แต่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
ไม่เคยได้บาทสักบาทค่ะ
แถมออกมาแล้วก็ยังเสวยสุขจนคดีความหมดอายุความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง ใกล้สิ้นสุดแล้วแม่น้องการ์ตูนก็ยังไม่เคยได้เงินจากคู่กรณีสักบาท ที่ผ่านมาครอบครัวของเธอไม่ได้รับความยุติธรรมจากอุบัติเหตุ
สิ่งเดียวที่จะบอกคือเขาไม่มีจิตใต้สำนึกที่จะรู้สึกผิดเลยว่าเราลำบากขนาดนี้ลูกเราแย่ขนาดนี้ไง
เห็นด้วย
ตลอดระยะเวลาของการต่อสู้คดีในชั้นศาล ถึงแม้ว่าเธอจะชนะคดี โดยศาลมีคำสั่งพิพากษาจำคุกผู้ก่อเหตุ 1 ปีไม่รอลงอาญา และก็สั่งให้ชดเชยค่าเสียหายให้กับครอบครัวแม่น้องการ์ตูนเป็นเงินกว่า 6 ล้านบาท แต่จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่เคยได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากคู่กรณีแม้แต่น้อย รวมทั้งความสำนึกผิดจากเรื่องที่เกิดขึ้น พอหลายคนที่ได้รับรู้เรื่องราวนี้ ก็แห่ถามหาว่าความยุติธรรมอยู่ที่ไหน
ถ้าออกจากคุกมาแล้วไม่มีบอกหรือช่วยอะไรอย่างอื่นก็ได้แพมเพิร์สตามสมควรว่าเรารู้สึกผิดจริงๆแต่เนี่ยมันดูเหมือนกับว่าเขาไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำ
ช่วยบ้างตามสมควรเท่าที่สามารถ
และหลังจากที่ดำเนินมาถึง 10 ปี จนมาถึงการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตของแม่น้องการ์ตูน เพราะในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ครอบครัวและคุณแม่ของน้อง ลงความเห็นและก็ได้ตัดสินใจ ปล่อยน้องไปอย่างสงบ ตลอดเวลาที่ผ่านมาทุกกำลังใจและการสนับสนุนจากพี่ๆ คือพลังสำคัญให้กับน้องการ์ตูนและคุณแม่ของน้องอย่างที่สุด ซึ่งก็ได้ขอชี้แจงให้ทราบว่ากำลังใจเหล่านั้นจะเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมกับฝากถึงบุคคลที่พิมพ์ข้อความก่อนจะพิมพ์อะไรออกไป อยากให้คิดสักนิดเพราะคอมเมนต์บางคำแม้ว่าจะดูเหมือนไม่มีอะไรสำหรับตัวเอง แต่มันอาจจะทำร้ายหัวใจของแม่คนหนึ่งที่พยายามประคับประคองชีวิตอยู่เพื่อรอลากับลูกเป็นครั้งสุดท้าย และต้องทนทุกข์กับคำพูดที่เธอไม่สมควรได้รับจนคิดจบชีวิตตามลูกไป แม้ว่ามันไม่อาจจะอธิบายความรู้สึกทั้งหมดได้ แต่สิ่งที่แม่ทำก็มาจนถึงที่สุดแล้วที่ผู้หญิงคนหนึ่งทำได้ในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยว ตลอดระยะเวลาที่น้องต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่มีวันไหนเลยที่แม่จะไม่อยู่เคียงข้าง โดยที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้ว่าแม่นั้นขายของหาเงินมาจุนเจือครอบครัวตลอด ถึงขนาดที่ว่ายอมเซ้งร้านและขายของที่มีออกไป ความรักของแม่น้องการ์ตูนยิ่งใหญ่มาก จากนี้ก็ขอให้น้องการ์ตูนไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ตัวน้อยไปอยู่ในอ้อมกอดของคุณพ่ออีกครั้ง ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้ของแม่น้องการ์ตูนเรียกได้ว่าเป็นการตัดสินใจครั้งที่ยากที่สุดในชีวิต และพอด้วยความเจ็บปวดที่ไม่มีถ้อยคำใดอธิบายได้ เธอก็เลือกที่จะถอดเครื่องช่วยหายใจ เพื่อให้น้องได้จากไปอย่างสงบ เพื่อปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมานที่ต้องเผชิญมานานนับปี ซึ่งที่ผ่านมาน้องการ์ตูนคือกำลังใจของแม่น้องมาโดยตลอด เวลาที่ได้เห็นลูกเจ็บแม่ก็เจ็บตาม เห็นเขายิ้มเราก็ยิ้มตาม แม้ว่าเขาเติบโตขึ้นมาแบบนี้ แต่ก็ยังได้บอกรักลูกทุกวัน ถึงวันนี้แม่น้องการ์ตูนจะไม่ได้เห็นรอยยิ้มของน้องอีกต่อไป ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ตัวน้อย อยู่ในอ้อมกอดของคุณพ่อที่เฝ้ารอหนูด้วยความรักและความคิดถึงไม่ต่างกัน